อันนี้เป๋นวัด อันนี้เป๋นกุฏิหลังเก่า
อันนี้เป๋นกุฏิโฮงหลังเก่าของหลวงปู่ครับ อันนี้เป๋นตี้ประดิษฐานกู่อัฐิของหลวงปู่ครูบาเทพวงศ์ เทพวังโส พระเกจิสายใต้ เป๋นพระอุปัชฌาย์อาจ๋ารย์ของแขวงน่าน ศรีสะเกษ น่านใต้ นาหมื่น เมืองหินครับ
อ๋อ
ซึ่งมรณกรรมไปเมื่อ 2526 ครับ
ครับ อันนี้กุฏิเก่าๆๆ แต๊ๆ เลย
ใจ้ครับ
โอ้โห
สังเกตดูจากตรงนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นลักษณะของปูนบ่าเก่าเลย ใจ๊ปูนเก่า นี่ครับ
โอ้ ปูนบ่าเก่าแต๊ๆ เลย
ใจ้เลยครับ
ปูนขาวเคลือบขาวนี่นะ
อันนี้โฮงหลังเก่าดั้งเดิมเลยครับ จะบ่มีไม้ตะปู จะใจ๊ลักษณะเดือยนะครับ เจาะเดือยครับผม นี่ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปย่ำได้ครับ เดี๋ยวเฮาเจิญมาลงสนามด้านหน้าครับ เฮาจะได้เห็นโครงสร้างทั้งหมดได้เลยครับผม
เดี๋ยวเฮามาก่อนเปิ้น
นี่ สังเกตดีๆ นะครับ โฮงหลวงปู่ด้านบนจะเป๋นฮูปนักษัตร เป๋นปีมะเส็งครับ หลวงปู่เกิดปีมะเส็งครับ
อ๋อ ครับ โฮงหลวงปู่เทพวงศ์
เทพวังโส
เทพวังโสนะครับ งาม งาม
เทพวังโสนะฮะ
หายากละ หายากขนาดละ
ใจ้แล้วครับ
กุฏิอย่างอี้นะ
ใจ้เลยครับ อันนี้เปิดประตูสู่เมืองหินนะครับ โฮงก๋องครับ โฮงก๋องนี่มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบบ่าเก่าเฮาครับ
อันนี้เป๋นโครงสร้างจะเป๋นดั้งเดิมตี้
ใจ้ครับผม
อ๋อ
จริงๆ แล้วคือด้านนี้หน้าวัดนะครับ ทางทิศเหนือ
นี่นะ
ต้องเดินมาจากทางนี้เดินเข้ามา
ปกติต้องเตียวจากนี่ไป
ใจ้เลยครับผม
นี่นะครับ อันนี้นะวัด อี้คนบ่าเก่าเปิ้นก็เข้าวัดเนี่ยเนาะ
ใจ้เลยครับผม วัดนี้บ่สามารถตี้จะมารถเข้ามาในบริเวณวัดได้เลยครับ
อ๋อ เนี่ย โอ้โห วิหารหลังนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเจิญเข้าด้านในนะครับ
ผมเกยหันละ มีคนส่งฮูปนี่ผมนี่ บ่ฮู้ว่าหนานก่อ
ครับ
เนี่ย ส่งฮูปเนี่ย
ใจ้ครับ
ถ้าจะนานเมินแล้วนะ
ใจ้ครับ
ผมจ๋ำได้อยู่
เจิญเลยนะครับ
เอาแบบเร็วๆ เนาะ
ได้ครับผม
เพราะผมมาก่อนนี้ก็มีโอกาสอยู่ แต่ถ้ามาหลังจากนี้ไปนี่ อ๋อ
เจิญเลยครับผม ครับ นิมนต์ครับ ท่านพระครูผาสุกนันทกิจ เจ้าอาวาสวัดดอนมูล
กราบนมัสการครับ ท่านพระครูครับ
ครับ <coughs> วัดนี้เป๋นวัดดั้งเดิมนะครับ ตี้หลวงปู่ครูบาเทพวงศ์เปิ้นได้ก่อสร้างขึ้นมา นับปัจจุบันนี้ก็อายุ 120 กว่าปี๋นะครับ
อ๋อ
มีพระประธานปูนปั้นตี้สวยสดงดงามตี้สุดตี้ก็ว่าได้
ครับ
ในแคว้นนี้นะครับ
ในแผ่นนี้นะ
ใช่เลยครับ
อันนี้ผ่อตังหน้า อย่างกี้อธิบาย หนานอธิบายก็ว่าหน้าเหมือนกับคนตี้สวยตี้สุด
ใจ้ครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นครับ เป๋นหน้าเอาขะเบ็ดหน้าเนาะ คนเมืองบ้านเฮาฮ้องเอาขะเบ็ดหน้าจากคนบ้านนา บ้านดอนมูลก้าอ้อย
จื้อพระประธานนี่จื้อหยังครับ
อันนี้เฮาฮ้องทั่วไปก็หลวงป้อ หินแก้วดอนมูลนะครับเนาะ
อ๋อ
ต๋ามวัดเฮานะครับ
ลุงหนาน ลุงหนาน
ครับ
อันนี้ฮูหยัง
อันนี้ตี้ได้นำเรียนไปเนี่ย ฮูน้ำหยาด
ฮูน้ำหยาด
หรือบ้านเฮาฮ้องฮูเปรต
ฮูเปรต
ฮูเปรต ฮูเปรตในความหมายในที่นี้ก็คือว่า การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหลังจากทำพิธีเสร็จจะเอาน้ำหยาดมารวมกั๋นหยาดลงไปในรูนี้ครับ
อ๋อ
มีตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิม มันจะไปพดตังลุ่มปู้นเนาะ
อันนี้ก็มีตั้งแต่หลวงปู่มาแล้วครับ
ครับ มีกี่ฮูอะ
มีรูเดียว
มีรูเดียว
เปิ้นจะลักษณะตั้งแต่พระเนตรพระพุทธ พระประธานลงมาก็จะตรงนี้พอดีครับ
อ๋อ ตรงนี้พอดีเลยนะครับ
ใช่ครับ เขาฮ้องฮูน้ำหยาดครับ ครับ ซึ่งยังหลงเหลือแห่งเดียวในอำเภอนาหมื่นครับ
แล้ววิหารหลังนี้บ่มีหน้าต่าง บ่มีป่องเลย
บ่มีหน้าต่างเลยครับ
ครับ สังเกต อ๋อ
ในนี้หลายๆ ท่านตั้งแต่ครูบาอาจ๋ารย์นะครับ เปิ้นใจ๊เป๋นพิธีกรรม
ครับ
โบสถ์มหาอุด
ครับ
ในก๋านปลุกเสกวัตถุมงคล
อ๋อโบสถ์มหาอุด
นะครับ โบสถ์มหาอุด
ในก๋านปลุกเสก เพราะนั้นจะต้องมาปลุกเสกตลอด
ใช่แล้วครับผม
อ๋อ
ถือว่าเป๋นสิ่งสำคัญตี้สุดของนาหมื่นเฮาเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลวงปู่ครูบาเปิ้นมีองค์ความฮู้ภูมิปัญญาหลายๆ ด้านนะครับ โครงสร้างสถาปัตยกรรม และลูกศิษย์ลูกหาก็ฮักษาดั้งเดิมของครูบาเปิ้นอยู่
โอ้
จะสังเกตแต้นสังนะครับ เปิ้นจะมีลักษณะดั้งเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับ
อ๋อ นี่แต้นสังดั้งเดิมเนาะ
ใจ้ครับ แล้วก็ใจ๊เครื่องสัตภัณฑ์แบบบ่าเก่าครับ
อ๋อ
ครับผม
โอ้
ถ้าตี้อื่นเขาจะใจ๊โต๊ะหมู่นะครับแต่นี่จะใจ๊เครื่องสัตภัณฑ์นะครับ
ครับ อ๋อ ยังมีสัตภัณฑ์อยู่
ใจ้เลยครับผม
งาม งาม งาม
ภูมิปัญญาของหลวงปู่คือคันไดจิ้งนะ
คันไดจิ้งขึ้นเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยหลวงปู่จะบอน คือศรัทธาจาวบ้านน่ะมาส่งสักเข้าหลวงปู่ มันยังนั่งได้ตึกตรงเนี้ยครับ
ครับ
ใจ้แล้วครับ ขออนุญาตเจิญนะครับเนาะ
ครับ
เจิญขึ้นไปนะครับ เขายังปูสาดแยงไว้เหมือนเดิมนะครับ
โอ้ สาดแยงก็มีแต๊แต๊
ครับ อันนี้ขอสุมานะครับเนาะ ภาษาทั่วไปเขาฮ้องหำยนต์ เป๋น
ครับ
ภาพตี้บ้านหลังเก่าของบ้านกะอ้อยเฮาเนี่ย
อ๋อ
ได้จ๋ำลองมาไว้ในวัดเฮานี่นะครับ
ครับ
นี่ก็หยาดน้ำนะครับ เชิงชายหยาดน้ำเฮาระบายลง มีหยาดน้ำตวย โครงสร้างด้านบนหันทุกส่วนเลยครับ
ครับ